สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคลีนิคไทยจีน คุณผู้ชมครับ รายการนี้เป็นรายการสดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในเวลา เก้าถึงสิบ โมงเช้านะครับ และสามารถที่จะดูซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่า Rerun ในเวลา สองทุ่มถึง สามทุ่มของคืนวันเดียวกันนะครับ และรายการของเราคุณผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาบอกอาการของคุณผู้ชม เพื่อที่จะให้คุณหมอนะครับได้วินิจฉัย และก็จะตอบคำถามได้สดๆในรายการนะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม หรือว่าจะใช้วิธี เอส เอ็ม เอส ก็ได้ด้วยการพิมพ์ ที ซี เว้นวรรคตามด้วยคำถาม แล้วก็ส่งมาที่ สี่หกสี่เก้าพัน นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่จดไม่ทันนะครับสำหรับวิธีการโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม หรือว่าจะ เอส เอ็ม เอส ก็ได้ด้วยการพิมพ์ ที ซี เว้นวรรคตามด้วยคำถามแล้วส่งมาที่ สี่หกสี่เก้าพัน วันนี้รายการของเรานะครับ จะพูดกันถึงเรื่องของไต ซึ่งจะเป็นตอนต่อจากคราวที่แล้วนะครับ แต่ว่าจะกระจ่างมากขึ้นโดยเฉพาะในคราวที่แล้วนะครับ ผู้ดำเนินรายการแล้วก็วิทยากรของเรานะครับ พูดไปถึงไตแต่ว่าวงเล็บขีดเส้นใต้หนักๆเลยนะครับ อาจจะโยงไปถึงเรื่องของแพทย์แผนปัจจุบัน แต่วันนี้เราจะทำความเข้าใจกับไตในวิธีการอธิบายโดยแพทย์แผนจีนนะครับ เราจะอยู่กับวิทยากรท่านเดิมหน้าเดิมเช่นเดิมนะครับ แพทย์จีนชลัดงามศรัทธาหรือว่าหมอปิงครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านเดิมคนเดิม
ครับ
<laughs> แต่ไม่เบื่อเลยแต่ไม่เบื่อเลยนะครับ
<laughs> หน้าเดิมๆ ครับ
หมอปิงครับ เรื่องของไตไตวิธีการอธิบายโดยหน้าที่ของมันแพทย์แผนจีนกับแพทย์แผนตะวันตกแพทย์แผนฝรั่งเนี่ยเขาอธิบายหน้าที่ของไตเหมือนกันไหมครับ
ต่างกัน ต่างกันโดยสิ้นเชิง
ครับ
ต่างกันโดยสิ้นเชิง
ไตแพทย์แผนปัจจุบันมันทำหน้าที่อะไร
แผนปัจจุบันทำหน้าที่อยู่ตัวหลักๆก็คือตัวไตเนี่ยเป็นตัวกรองสารพิษ
ครับ
นะฮะ หลังจากร่างกายเราย่อยอาหารเสร็จแล้ว
ครับ
นะฮะสารบางตัวเนี่ยสารพิษเนี่ยที่เราไม่ไม่เอาแล้วนะฮะก็จะไปถูกกรองออกจากตัวไต
ครับ ครับ
นะฮะจะทำหน้าที่ในการกรองกรองเสร็จแล้วก็กลายเป็นปัสสาวะนะฮะ
กรองสารพิษ
สารพิษออกไปทางปัสสาวะ
แล้วก็ ออกไปทางปัสสาวะครับ
นะฮะ หน้าที่ของตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่อยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสารพิษในร่างกาย
ครับ
นะฮะสารสกปรกความสกปรกของร่างกายเราเนี่ย เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกมาจากปัสสาวะ
ครับ
นะฮะที่ที่เราเข้าใจกันว่า ในอุจจาระนะฮะ ทีนี้อุจจาระ เหม็นจริง นะฮะ
ครับ
แต่ว่าสารออกสารพิษจริงๆแค่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อ๋อส่วนที่เหลือจากเจ็ดสิบ หรือว่าเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ยี่สิบถึง
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ออกทางอุจจาระ
อุจจาระนะฮะอีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะฮะบวกลบหน่อยหนึ่งจะออกทางผิวหนังกับหายใจ
ครับ ทางเหงื่ออะไรพวกนี้ด้วยอืม
ทางเหงื่อ นะกับทางหายใจ
ทางหายใจครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ย ในทฤษฎีแผนปัจจุบันเขาจะมองว่าจะเป็น อวัยวะตัวสำคัญที่สุดในการกรองสารพิษออกจากร่างกาย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเมื่อวานเมื่อคราวที่แล้วเราคุยกันแล้วก็คือ ถ้าตัวนี้ผิดปกติ
ครับ
การกรองสารพิษออกจากร่างกายก็จะเสีย
ครับ
นะร่างสะสมพิษก็จะสะสมอยู่ที่เลือด
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราที่ก็เลยต้องฟอกเลือดฟอกเลือดก็คือตรงนี้
ครับ
ก็คือฟอกตัวนี้ออกมา
อืมก็คือโดย
นะฮะ ช่วยทำหน้าที่ไตเทียม
เอ่อทำหน้าที่แทนไตมันซะเลย
ใช่นะฮะนี่คือคือคือ
นะครับ
คราวที่แล้วเราคุยกัน
ครับ
ไตยังมีกลุ่มหนึ่งนะฮะอยู่ตรงเหนือไตตรงนั้นจะมี เอ่อ มี อวัยวะตัวหนึ่ง
ครับ
ติดอยู่ นะฮะเราเรียกว่าต่อมหมวกไต
ครับ
อ่ามันเหมือนกับหมวก
ครับ
<laughs> เหมือนกับหมวกนะฮะแล้วก็ต่อมหมวกไตตรงนี้มันจะทำหน้าที่ในการ ผลิตฮอร์โมน
ครับ
นะฮะค่อนข้างจะสำคัญทีเดียว
ครับ
นะครับนั่นคืออยู่ในนั้นเพราะฉะนั้น ไตในทฤษฎีแผนปัจจุบันหลักๆก็มีอยู่เท่านี้
ครับ
นะฮะก็คือหนึ่งของสามพิษสอง ผลิตฮอร์โมน
ครับ
นะฮะนี่คือแผนปัจจุบัน
แพทย์แผนปัจจุบันอ่ะมาดูแพทย์แผนจีน
แผนจีนเรานั้น ค่อนข้างจะ ให้ความสำคัญ ไต
ครับ
นะครับ สำคัญมากๆทีเดียว นะฮะ
ครับ
<coughs> ใน ในอวัยวะ นะฮะ
ครับ
ทั้งห้าเนี่ย แพทย์จีนเราเรา เราจะจับอวัยวะทันตันทั้งห้า
ครับ
นะครับ มีตำแหน่งของแต่ละตำแหน่ง
ครับ
นะครับ
อะไรบ้างครับ
ในตำแหน่งของแต่ละตำแหน่ง ตำแหน่งอย่างหัวใจ นั่นเป็นฮ่องเต้
ครับ
นั่นเป็นเจ้าแห่งอวัยวะ
เป็นพระราชาเลย
เป็นพระราชาเลย
ครับ
<coughs> อ่าเพราะฮ่องเต้นี่หัวใจนี่สำคัญ
หัวใจ ครับ
หัวใจอย่ามั่วถ้ามั่วเมื่อไหร่เสร็จ
ครับ
ถ้าหมอหัวใจมั่วไม่ทำงาน เราจะพบว่าหัวใจ บางคน ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลย
ครับ
วันดีคืนดีบกไป
ครับ
นะฮะทีเดียว
ล้มเหลวไปเลยครับ
ล้มเหลวไปเลย <coughs> นะฮะ เราจะพบบางคนเข้าโรงพยาบาลเป็นประจำแต่ไม่ยากเป็นอะไร
ครับ
ถูกไหมนั่นคือหัวใจเพราะเพราะอะไรเพราะหัวใจที่เขาไม่ยอมทำงาน
ครับ
ขี้เหล้าเมายาทั้งวัน เขาไม่สามารถตรวจผิด ความผิดปกติของร่างกายเราได้
ครับ
ถูกไหมถ้าเมื่อคนตรวจความผิดปกติไม่ได้ คนคนนั้นก็ไม่ป่วย
ครับ
แต่ป่วยขึ้นมาเมื่อไหร่ก็เสร็จมานะ
อืมครับ
แต่บางคน ฮ่องเต้บางองค์เนี่ยโอ้โหเก่งเลย
ครับ
นิดหน่อยไม่ได้นิดหน่อยไม่ได้ นะ
ครับ
ก็เลยกลายเป็นไปเข้าโรงพยาบาลตลอด
อืม
นะนี่คือคือคือ
ครับ ฮ่องเต้หัวใจอ่ะตัวที่สองครับ
หัวใจฮ่องเต้นะฮะ ตัวที่สองคือปอด
ครับ
ปอดนั่นคืออะไร ปอดนั่นคือ เสมือนกับเอ่อ เป็นคนที่ให้ความเห็นฮ่องเต้
อำมาตย์
อำมาตย์
ปุโรหิตอะไรแบบนี้มา
ใช่คือคือคนคนที่ให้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 ความเห็น
<laughs> ครับ ครับ
นะฮะ อ่า ตับ คือทหารเอก
ครับ
วางเพลง
ขุนพล
ขุนพล
ครับ
นะฮะ ม้าม
ครับ
นะฮะ <coughs> ม้ามเป็นคนเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของ การวางแผนการอะไรพวกนั้น
อืมประมาณขงเบ้งอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
นะฮะ ใช่
ครับ
นะฮะ ไตคืออะไร
ครับ
ไตเขาเรียกโจ้เฉียง之官โจ้เฉียงก็คือ เวลาโบราณเนี่ยเวลาสู้รบอะ
ครับ
เวลาสู้รบในในโบราณเนี่ย
ครับ
เขาจะต้องมีเขาใช้ใช้เขาใช้รถม้า
ครับ
นึกออกไหมฮะเขาใช้รถม้า
อืมอืม ครับ
รถม้าก็จะมีทหารเอกอยู่ตรงกลางคนหนึ่ง
อืม
นะฮะ
ครับ
อ่าแล้วก็คนหนึ่งคือ บังคับม้า
ครับ
แล้วอีกคนหนึ่งคือจะเป็นตัวที่ แข็งแรงที่สุดแล้วก็เป็นคนที่ไว้ใจที่สุด
ครับ
นะยืนอยู่ข้าง
ครับ
ๆนะนี่ไตคือหน้าที่ของไต
อืมอยู่ข้างๆขุนพลอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ข้างๆคนพล
ครับ
นะฮะเป็นคนที่แข็งแรงที่สุดในร่างกายเรา
ครับ นึกไม่ออกเลยอาจารย์แต่แต่แต่นึกถึงตอนลบอะออก
เดี๋ยว
แต่พอและตกลงแล้วมันไตมันยังไงกับแพทย์แผนจีนวะ
แต่ว่าแข็งแรงที่สุด <laughs> นั่นคือความหมายของไตทำไมถึงเขาเปรียบเทียบว่าเป็นอย่างนี้
<laughs> ครับ
นะครับเพราะว่า หนึ่งก็คือ ถ้าเราดูถึงคุณสมบัติของของของแพทย์จีน
ครับ
นะครับ วันก่อนเราผมคุยแล้วรอบหนึ่งก็คือ อวัยวะ ทั้งห้าเนี่ย เสมือนกับภรรยา
ครับ
ใช่ไหมเขามีเขามี สามีทำงานหากินอยู่ข้างนอกก็คือเลี้ยวฝู
ครับ
นะฮะ
ครับ
พอหลังจากเสร็จก็จะส่งส่งเงินก็คือจริงก็คือ ส่งมาให้ที่ อู่จ้างก็คืออวัยวะตันทั้งห้า อู่จ้างอวัยวะตันทั้งห้าตรงจริงตรงนี้เก็บมาถึงที่สุด ก็จะกลับไปเก็บอยู่ที่ ไตเพราะไตนั้นเสมือนกับธนาคาร
ครับ ครับ
ข้าเหมือนกับธนาคารนะเคยเก็บจริงทั้งหมดของร่างกายอยู่ตรงนี้
ครับ
ถ้าใครเหลือเอามาตรงนี้ ถ้าใครขาด จริงตรงนี้ก็คือจะส่งออกไปใช้
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นไตในทฤษฎีแพทย์จีนอันดับแรกก็คือ เสมือนกับเป็นตัวแทนของพ่อแม่
ครับ
นะฮะเป็นตัวแทนเป็นพี่ใหญ่ เป็นพี่ใหญ่แต่ว่าพี่ใหญ่ไม่ได้เป็นฮ่องเต้แค่นั้นเอง
ครับ
นะฮะเป็นพี่ใหญ่นะฮะเป็นพี่ใหญ่ที่คอยดูแลน้องๆนะฮะถ้าใครมีเงินเหลือก็จะมาเก็บที่นี่ถ้าใครเงินขาดก็จะเอาจากที่นี่ไปใช้
อืม ครับ เงินในเงินใน คำว่าเงินน่ะพอจะมองออก
ครับ
นะครับ คือพยายามจะเข้าใจได้แต่พอถ้าเปรียบเทียบกับเป็นกลไกในร่างกาย
ครับ ครับ
มันคืออะไรครับ
ก็คือจริง แพทย์จีนเราเรียกว่าเรียกคำนี้เรียกว่าจริง
ครับ
นะฮะจริงตัวนี้มาจากไหน นะฮะจริงตัวนี้เก็บ มาจากพ่อแม่
ครับ
พ่อแม่ให้มา พ่อแม่ให้มาเท่าไหร่ก็คือเท่านั้น
มรดก
มรดก
ใช่ป่ะใช่ป่ะอาจารย์
ใช่มรดก
โอ้ยตายผมตอบถูก <laughs> ไม่ดีใจอย่างเลยจะเดาจนถูกพยายามอาจารย์ก็คิดพยายามจะหาศัพท์ให้มันลงผมก็พยายามจะแปลจากอาจารย์หาศัพท์ไทยให้มันลงเหมือนกัน
เออ ใช่ไหม ใช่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 นะจริงตอนนี้ก็คือพ่อแม่ให้มา
ครับ
ให้มาเสร็จแล้วก็จะเก็บไว้ที่ไต
อืม
เก็บไว้ที่ไต
ครับ
นะฮะ พอพ่อแม่ให้มาเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นมรดกมาอยู่เท่านี้
ครับ
นะฮะมรดกบางคน พ่อแม่เขาให้เยอะหน่อย
ครับ
หลายสิบล้าน
อ๋อมีเงินเก็บเยอะมี
มีเงินเก็บเยอะ
ครับครับ
ถูกไหม แต่บางคน พ่อแม่ให้มรดกมาสามบาทห้าบาท
น้อย
น้อย
แล้วมากกับน้อยส่งผลอย่างไรครับ
ส่งผลต่อ ภายหลังต่อชีวิตถ้าหากว่าให้มาสักสิบล้าน
ครับ
ก็สบายหน่อย เราก็ อาจจะ เติบโตได้ง่าย
ครับ
ถูกไหมแต่ให้มาสามบาทห้าบาทก็แย่หน่อย ถ้าให้ขาดทุนมาก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่
ครับ อืมสมมติให้มามากหรือน้อยก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
เราจะต้องพึ่งพามรดกนั้นอย่างเดียวไหมครับหรือว่าเราสร้างสร้างในร่างกายของเราก็สร้างไอ้ตัวจริงเนี่ยขึ้นมาเองก็ได้
ขึ้นมาเอง
ได้ไหมครับ
ได้ครับนะฮะจริงตอนนี้เนี่ย <coughs> หลังจากเข้ามาสู่ร่างกายเราแล้ว
ครับ
พ่อแม่เขาทำงานครั้งเดียว
อืม
ใช่ไหมฮะให้คุณครั้งครั้งเดียว
ครับ ครับ
ไม่มีครั้งที่สองแล้ว
อ๋อ
นะฮะมรดกมีครั้งเดียว <laughs> นะฮะเขาให้มาครั้งเดียวแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คืออาศัยร่างกายเรา
อืม
เป็นตัวสร้างขึ้นมาเอง
ครับ
คนที่สร้างก็จะต้องอาศัยม้ามเป็นตัวสร้าง
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นมรดกตรงนี้หลังจากที่มาถึงร่างกายเราแล้วจะค่อยๆถูกสร้างขึ้นมานะฮะทีนี้จะมากจะน้อย
ครับ ครับ
มันก็ขึ้นอยู่กับสองตัว
ครับ
หนึ่ง คือพ่อแม่ให้มาเท่าไหร่
อืม
ถ้าพ่อแม่ให้มาเยอะเราก็สร้างได้เยอะ
ครับ
ถ้าพ่อแม่ให้มาน้อย เราก็สร้างได้น้อย
ครับ อืม
ถูกไหม
ครับ
อ่ะนี่คือข้อแรกข้อที่สอง พ่อแม่ให้มาเยอะ นะแล้วคุณไม่สร้าง
ครับ
ก็น้อยได้เหมือนกันนะ
ไอ้ที่ได้มาก็อาจจะหายไปด้วยอา
อาจจะหายไปก็คืออยู่ที่ม้ามละอยู่ที่การกินอาหารละ
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะตั้งแต่อยู่ใน เอ่อเราเป็นทารกนะตั้งแต่อยู่ในทารกที่เราอยู่ในท้อง
ครับ
เราก็ต้องกินจาก อาหารจากพ่อแม่ไอ้จากจากจากแม่ที่เขากินเข้ามาโดยเรากินอาหารก็คือร่างกายเป็นคนสร้างเอง
ครับ ครับ
ถูกไหมเพราะทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับตัว ม้ามด้วย
ครับ
นี่คือนี่คือตัวหนึ่งตัวที่หนึ่งนี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองตรงนี้เป็นอะไร ตรงนี้ก็คือ สาเหตุที่ผมให้ พ่อแม่ ว่าที่พ่อแม่
ครับ
นะฮะมีหลายคู่ที่มาปรึกษาผมเรื่องมีบุตรยาก
ครับ
นะฮะเมื่อวานผมยังคุยกับคนไข้อยู่ นะฮะผมอยากให้เขากลับไปออกกำลังกาย
อืม
นะประมาณร้อยละห้าสิบไม่ต้องกลับมาใหม่
โอ้โฮผมคนหนึ่งแหละ <laughs> ผมก็กล่าวว่าเวลาปรึกษา เอ่อท่านนี้ทีไรเอาแล้ววะบอกมาเลยสรรพคุณยาอะไรดีผมจะไปซื้อหาทันทีหรือแบบยื่นมือเตรียมฝังเข็มแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่ไปออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ครับ
นะนี่คือสำคัญในการออกกำลังกาย
ครับ
นะ การออกกำลังกายก็จะทำให้การติดบุตรได้ง่ายขึ้น
การมีบุตรเร็วขึ้นครับ
เพราะการการมีบุตรคือการมีบุตรเนี่ยขึ้นอยู่กับสองอย่าง นะฮะ ก็คือ ตรงนี้เนี่ยสาเหตุนะสาเหตุการไม่มีบุตรเนี่ย
ครับ
นะฮะสาเหตุมีสองตัวหลักๆเลยหนึ่งคือความเครียด
ครับ
หนึ่งคือความเครียด สองคือ เอ่อ ร่างกายไม่ไม่สมบูรณ์
ครับแล้วมาจากสาเหตุไตด้วยหรือเปล่าครับ
สาเหตุที่ไตก็คือมีส่วนนะฮะแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยไตนี่ผมกลับ
ครับ
ตัดทิ้งไป
อืม
ผมจะมองสองเหตุตัวนี้สองสาเหตุนี้เป็นหลัก
ครับ ครับ
ถ้าคุณไปออกกำลังกายจริงๆจังๆร่างกายก็จะแข็งแรง
ครับ
คุณไปออกกำลังกายคุณจะนั่ง วิ่งไปคิดคิดเรื่องงานจะไปได้ไหม
อืม
คงไม่ได้
ครับ
ถูกไหมอ่าเพราะถ้าหากว่าเวลาเราออกกำลังกายร่างกายก็จะผ่อนคลายพอผ่อนคลาย ก็จะเครียดน้อยลง
ครับ
พอเครียดน้อยลง โอกาสมีบุตรก็จะมากขึ้น
ครับ
ฉะนั้นร้อยละ คนไข้ที่มาหาผมเนี่ยผมจะ ให้กลับไปออกกำลังกายก่อน
ครับ
นะร้อยละห้าสิบผมผมเท่าที่ประสบการณ์ของผมนะประมาณร้อยห้าห้าสิบบายเจออีกทีก็อุ้มลูกมา
อืม คือสำเร็จแล้ว
ใช่
นะครับหลังจากที่ไปออกกำลังกาย
นะฮะแต่มีอยู่บางกลุ่มนะต้องใช้ยาต้องใช้เข็มอันนี้มี
ครับ ครับ
นะครับนี่คือข้อแรก ข้อที่สองทำไมผมถึงให้ออกกำลังกาย
ครับ
การมีบุตรนั้น เราไม่ใช่ว่าเราอยากให้มีบุตรอย่างเดียว
ครับ
ถูกไหมเราอยากจะให้เขา บุตรที่เกิดมา
แข็งแรง
แข็งแรง
อ่าไม่
เรียนเก่ง
คือถ้าออกมาแล้วพิการเนี่ยแหมคิดหนักเลย
ใช่ไหม
รู้งี้ไม่มีดีกว่าบางทีเนี่ยก็เสียดายอ่ะ
ถูกไหมฮะ อ่าใช่
คือ คือคือคือสงสารเขาด้วยที่ออกมาครับ
สงสารเขาด้วย ถูกไหมฮะ ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วถ้าหากว่าเราไม่ต้องบอกว่าเออ ไม่ครบ สามหกอ่ะนะ
ครับ
เอาแค่ว่า ถ้าออกมาลูกแข็งแรง
ครับ
นะฮะสอบได้ที่หนึ่ง
ครับ
ให้พ่อแม่มาคุยโมเยอะนะ
อ่าผมก็อ้าวเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพักกันสักครู่หนึ่งนะครับคุณหมอครับ
<laughs> ครับ
แล้วก็กลับมาเรามาดูกันนะครับว่าอยู่ดีๆผมก็อยากจะถามคุณหมอเหมือนกันอยู่ดี เอ๊ะเรื่องไตมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องการมีบุตรอ่าแล้วก็เรื่องของการตรวจชีพจรหรือว่าตรวจแมะเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้ว คุณหมอบอกว่า จับไปทีไรก็มักจะเจอปัญหาเรื่องของไตด้วยนะครับเอาละครับเราจะพักกันสักครู่หนึ่งกลับมาสำหรับคนที่มีคำถามในช่วงที่สายกำลังว่างอยู่นะครับ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม นะครับ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม หรือว่าจะ เอส เอ็ม เอส ก็ได้ด้วยการพิมพ์ ที ซี เว้นวรรคตามด้วยคำถามและส่งมาที่ สี่ หก สี่ เก้าพัน ทุกคำถามมีคำตอบและมีของรางวัลที่จะมอบให้ด้วยพักกันสักครู่เดียวครับ